คุณเคยขับรถผ่านป่าลึก แล้วรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ไหม นี่คือเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นในแม่ฮ่องสอน เรื่องของรถบรรทุกผีกลางป่า ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน และหายไปได้ยังไง เรื่องนี้เริ่มต้นจากชายคนหนึ่ง ที่เป็นชาวบ้านในแม่สะเรียง เขาขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านตอนค่ำ ระหว่างทางผ่านป่าทึบ เส้นทางที่เขาขับอยู่ค่อนข้างเงียบและเปลี่ยว ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ จู่ๆ เขาเห็นไฟหน้ารถบรรทุกจอดนิ่งอยู่กลางป่า ตอนแรกเขาคิดว่าอาจเป็นรถเสีย หรือรถของคนงานป่าไม้ แต่พอขับเข้าไปใกล้ เขาเริ่มรู้สึกแปลก เพราะไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีคน และตัวรถก็เหมือนเก่าและผุพังมาก เขาเรียกไม่มีใครตอบ พอเขาจอดมอเตอร์ไซค์และลงเดินเข้าไปดู อยู่ดีๆ รถบรรทุกคันนั้นก็ดับไฟ แล้วหายวับไปกับตา เหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้นเลย เช้าวันรุ่งขึ้น เขากลับมาอีกครั้งพร้อมเพื่อน แต่ไม่พบร่องรอยของรถ ไม่มีล้อ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีแม้แต่รอยล้อบนดิน และไม่มีใครในละแวกนั้นเคยเห็นรถบรรทุกคันไหนเข้ามาทางนี้มาก่อน จนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครรู้ว่ารถคันนั้นคืออะไร บางคนบอกว่าเป็นรถที่หลงทางระหว่างโลก บางคนเชื่อว่าเป็นดวงวิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่ในเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ตอนกลางคืน แล้วคุณล่ะ ถ้าเห็นรถจอดนิ่งอยู่กลางป่ามืดสนิทโดยไม่มีคนขับ คุณกล้าเดินเข้าไปดูใกล้ๆไหม